มามานะครับกินข้าวนี่กินข้าวนี่
เดี๋ยวเมนูเมนู
ครับผมนะ
เนี่ยเมนูครับเมนู
ก้อยกุ้ง ยิงปลาได้กุ้งครับโอ้โคตรแม่นเลยเนี่ย
ซับเป็นร้อยหมดแล้วเนี่ย
เรียบร้อยมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีนาคนครับผม เบื่อคนสุมยิงว่าสุมยิงปลาครับผม ไม้บอขางภาษาวลีครับ แฮนเบิดนะครับผมหลักลาเต็มเลยนะนา เพียบเลยครับมื้อนี้บันเทิงครับ เรือบันไดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เครื่องต้นใหม่ครับหนึ่งสองสามสี่ เรียบร้อยแล้วครับปลาวันนี้ ว่ากล้าโผล่หัวแล้วครับ เบิ่งแล้ว คนเต็มบ่อเลย ไป จะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยครับผมลุ้นกันไปครับมื้อนี้ ผลสีมีเตรียมมีผลงานอยู่วะ ไป นะครับผมให้สนใจยางแห้งยางแปดสิบสิบสี่คูณสามก็สกิดมาไหนผมทักมาได้ คนซุ่มยิงมัดให้ครับผม ทักแบบตีนนะครับให้พร้อมเสือกเกี่ยวไหมสวยๆครับเรือสนใจลูกดอกก็ทักมาครับผม ไปครับผม ห่วย คือคึมมาแล้วพี่น้อง มันก็สิฝนที่ตกแต่บาน เอ้าตกบ่ตกก็สร้างฝนดอก มา เปิดหัวแล้วก่อนนะมื้อนี้ เรียกว่าหมานครับผม ว้ายฟังเสียงดูเนี่ย หวานเจี๊ยบ ปลานิ่นว่าพี่น้อง โอ้ อืม โอ้ถือก โอ้ไกลแล้ววะ มา หามัน อู้ไปไกลแถววะ บ่ถือพี่น้องบ่ถือลอยไปแล้วหนีไปแล้ว อู้ตาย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  มาเป็นฝูงก็ยังเจ้าว่าน่ะ เออลอยไปทางเจ้า อยู่อยู่แถวนี่ พายเรือน้ำเอาอ่ะ <laughs> ไม่เอานี่ ไปไกลแถววะ โอ้เห็นหลังนู่นน่ะ ไกลโพด ลอยไปทางเจ้าน่ะ โอ้อยู่ไกลเนาะ ไปยกยิ่งนี่พี่น้องเลย โอ้ยมันน่าดีถือครับไกลโพด ยังบ่ไปยังบ่ไป ยังบ่ไปยังบ่ไป อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ให้โอกาสเกียร์โต โอ้ยเสีย เขาไม่เนี่ยไม่ไกลเนี่ย ข้าตะกลุ่มใส่รูปไว้เนี่ยมันซ้ำไปยังไหนวะ เสียงมอไซค์เขาเจ้ามาพี่น้อง ตื่น ไปใส่ทำไมรู้ ไปอยู่ไกลแล้ววะ ไปใส่ละ โอ้ลอยมางามพี่น้อง เอาปลานิ่นก่อนนะพอแล้วกัน ถือวะเนาะ สายเรียนเนี่ยสายเรียนเนี่ยมามันนะพี่น้อง แต่กินนะมือนี่คนซุ่มยิงมาเหี่ยวแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา ตัวของเหรอวะ เรียนย้อนครับเรียนย้อน เรียนมาเลย ห่วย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  มันคือน้ำเขามาจริงสิ เอออย่าเพิ่งไปเขาป้าเลยพี่น้องพี่ มันเขารอบนั่นมาขึ้นมาติดใส่วะ โอ้หมุนเขาปลา นิดหน่อยตัวใหญ่แล้วครับ นี่ครับ พวกบริเหี่ยว อืด เข้าหลังวะ ไม่แห้วครับไม่แห้ว อู้ตัวใหญ่มันบ่ถือ ถือมันถือตัวหน่อยเนาะ หามันนี่ ครับผมเก็บปลาครับ ก็ได้ทอด เก็บปลาเรียบร้อยครับพี่น้องไปดูเตรียมต่อไปครับผม นี่ครับผมยางแห้งยางแปดสิบฟิกสิบสี่รูสามครับผม แบบมาสำเร็จใครสนใจก็ทักมาสกินมาครับคนซุ่มยิงมัดแห่ต้านแห่ครับผม ทักแบบตีนตะขาบกับเสือเกียวนี่หรือว่าสนใจลูกดอกนี่ทักมาครับผม ไปรุ่นเตรียมต่อไปเลยครับ โอ้ตัวใหญ่ ยิงบ่ถือถือตัวหน่อยอิหยังวะ อันนี้ตัวใหญ่นึงยิงบ่ถือพี่น้อง มันตัวหน่อยขึ้นมามันยิงถือ เฮ้ยเนาะ ตกใจแท้ โอ้ คือพี่น้องใจโหด มาแล้วมาแล้ว โอ้ย ตำโพด สองตัวเลยวะ อืม เพื่อนนะโพด แต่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 ฝีมือ ฮะ ยิงฝุ่น จูนแล้ววะ ว่ายจูนแล้ววะทางนั้น จูนแล้ววะ <laughs> จูนบ่ถึง โอ้ย ลึกเลยวะ อ่าลบฝนพี่น้องลบฝน เปียกเปียกเปียกเนี่ย เฮ้ยจังเลยมันนี่ โอ้หมูตึกถือเลยทั้งนั้น เห็นไหมเนี่ย กินข้าวเนี่ย
เอาไว้กินเลย
ฮะ
ทำนี่แนวมันนี่เราใครว่ากิน
นี่
ไหนไหนไหนไอ้เด้อ
ฮะ เรียกเรียกเรียกกินข้าวดิ
อืม
กินข้าว
อ่ามาเด้อกินข้าวนะ
ว่านกับก้อยผู้เดียว
เริ่มกินข้าว
อืม
บ่แซ่บ
เอาละ เจียวก็มีอยู่นี่
อืม
อ่ามานะครับกินข้าวนี่กินข้าวนี่
เดี๋ยวเมนูเมนู
ครับผมกันนะ
เนี่ยเมนูครับเมนู
ก้อยกุ้ง
โนเวอร์
ยิ่งปลาได้กุ้งครับโอ้โคตรแม่นเลยเนี่ย
ซับเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย
จับเป็นรอย
พ่อ
ปลา
พ่อ
เจอฝนอีก
แล้วก็
เอ่อ
เตะปันเขาได้เหมือนเตะ
ที่เรามา
ข้าวข้าว
เดี๋ยวมานั่งฟังเสียง
เอาข้าวใส่ในนี้
เอาข้าวกินขนมอีก
แมน
เนี่ยหมูปิ้งเอาไหม เนี่ยหมูปิ้งเนี่ย
เนี่ยกินหมูดีกว่าเด็กน้อยเออ
หมูปิ้งเออเนี่ย
น้อยกินหมูดีกว่า
ใครเห็นใครเห็น
อืมอาการเลย
ทำอาหารกิน ตั้งใจเสร็จพอดีแล้วก็มาเขย่า
ตกเหงาใช่ปะ
กิน ก้อยหอยหมูเย็นกับมาแสบที่กินอยู่ร้านโลนะ
อ่ะพี่น้องเลยกินข้าวแล้วแล้วครับผม สู่กันต่ออีกยกหนึ่งครับ แต่เบิ่งเดียว ฝนยังบ่เศร้าอยู่นี่ เอ้ยเนาะ คือบ่เนาะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับ ฝนยังรินอยู่นี่ทริปนี้ทริปลำบากครับ จากนักล่าสู่ผู้ประสบภัย ไปรุ่นไปครับผม ถ้าฝนตกบ่หยุดก็สิได้กลับบ้านนะครับแนวนี้ โอ้สา โอ้ย มื้อเช้าง่ายบ่ฝนนี่ เอาเถิน ให้ยิงปลาแน่เฮ้ย เอ้าฝนบ่เซาก็สร้างมันล่ะพี่น้องมาคันซั่นเรา เปิดทนตัว ว้าย เจี๊ยบ แก้ว ปนินปนิน เรียบร้อยอีวิสัยม้วนเขาแล้ว สักบับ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  อ่ะ เตรียม ในประคองอะไรปะนิ่นนะครับ เก็บ ใส่โลครับเนี่ย หวานเจี๊ยบ มาแล้วใส่โล ครับผมเก็บปลาครับ สวยงาม อ่ะเก็บปลาเรียบร้อยครับผมนี่นะครับผมยางแห้งยางแปดสิบสิบสี่รูสาม แบบมัดสำเร็จคนสมยิงตัดไหมันไหครับผม เสือเกี่ยวนี่ทางแบบตีนตะขาบครับไม่ว่าสนใจลูกดอกนี่ก็ทักมาครับนี่ ลูกสี่สิบเซนนะครับนี่ ยาวสี่สิบ พันนี่ถ้าใส่สามหาสงสัยบริกินครับยางมันแห้งโหดมาเลย ไปรุ่นไปครับ เกือบว่าเด็กกินมันตัน มาแล้วมาแล้ว อู้อย่ามาตำเลย ปาด ตำหัวพี่น้องเอ้ย ปาดท้อง เพื่อร้ายโพด โอ้ เลือกใครวะ ลึก เดี๋ยวต่ำเลี้ยวข้ามเลยอู้ อู้ปะนี่ปะนี่ ไม่ยอมขึ้นพี่น้องอู้ลอยเทือกแห้ง เพื่อทางนี้วะ มาแม่ เงียบแล้วบ่เห็นป่า ลอยโคตรลึกอ่ะ ไป มา มา อยู่วะ อยู่วะ อยู่ใส่ มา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  ว้าวถือหางเกือบไม่ได้กิน พี่น้องไง เฮ้ยมาใส่ทอดครับ ใส่ทอดใส่ทอด ใส่เขาขายตลาดตัวนี้เจ็ดแปดขีดตัวนี้ เกือบโลนี่ใส่สวยครับพี่น้อง ไปผมเก็บปลาครับผมหวานเจี๊ยบ ไปครับผมค่ำเลยพี่น้องเลย แล้ววันนี้ครับ คนตรงนี้ก็ขออยากปิดคลิปไว้แค่นี้ครับผม มืดแล้ว บ่ายสามครึ่ง ฝนทำทาสิตกไม่เยอะครับนี่ พอแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยครับผมผลงานมันก็ ปลานิ่นสามแต้มครับ ซับ จนเมื่อย ได้มาสามครับฝีมือตกแห้งครับผมมื้อนี้ อู้ มาเลิก ซาเร่งแล้วเร่งอีกเพื่อแล้วเพื่ออีก เพื่อน้อย ก็ขามเพื่อร้ายก็หลอดทองครับผมอู้มา เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับผมไปครับผมกลับบ้านครับเดี๋ยวผมสรุปผลงานในเบื้องอีกที่หนึ่งครับผมไปครับผม กลับบ้านครับกลับบ้าน คำแล้วอ่ะเดี๋ยวสรุปผลงานในเบื้องครับผมฝีมือคนซุ่มยิงมื้อนี้ เฮ้ย ตกแห้งครับฝีมือก็ได้บ่ค่อยมันหรอก นี่นะครับผมปลานิ่น สามหางครับนี่ มีใส่โลตัวหนึ่งใส่เกือบโลตัวหนึ่งแล้วก็ใส่เครื่องโลอีกตัวหนึ่งครับสามแต้มครับมื้อนี้ นะ จะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผมไปครับผมกลับบ้านครับ สวัสดีครับ